เลยครับวันนี้เรากลับมาอยู่กับโรบอกกันอีกแล้วนะจ๊ะ <laughs> อะไรเนี่ยซื้อแพนด้าในราคา170 โรบอกไม่เอาหรอกนี่มาดูซิว่าวันนี้มีอะไรให้เราเล่นกันนะจ๊ะคนสวนสัตว์บอกว่าอะไรเนี่ยวันนี้สัตว์ได้ออกไปหมดแล้วอ่ะทำยังไงดีนะเราต้องตามหาสัตว์เพื่อเอากลับเข้ามาในกรงมาแต่ละทีนี่มีแต่ปัญหาไหนดูซิมันต้องไปยังไงต้องเดินตามทางของ น้องลิงไปใช่ไหมโอเค รู้เรื่องมันจะรู้สึกว่าเสียงเกมดังๆโอ๊ยไปดิเพื่อน รออะไรอ่ะโดดทางนี้ไปเลยเป็นไงล่ะอย่ามาทำเป็นเนียนไม่ต้องมาทำเป็นบัง พี่เนี่ยของแท้น้องบังแค่นี้มันไม่รู้เรื่องหรอกดีมากต่อไปไปที่ stage 2ได้เลยตามเส้นสีแดงไปโอเคเลยเพื่อนเส้นสีแดงเราจะต้องเจอกับอะไร นี่ใช่ไหม จะต้องเข้าไปในอควาเรียมแล้วนะดูแลตัวเองดีๆด้วยระวังฉลามโอ้โห ระวังฉลามแล้วมันจะออกมาได้ไงนะ ฉลามมันจะออกมาได้ไง มันจะมาอยู่ในห้องนี้ได้ไงนั่นน่ะฉลามอ๋อมีฉลามจริงว่ะฮึบ ไออันนี้นี่ถ้าเราเดินชนเพื่อนนี่เราคือตกมันเนี่ยโอ้ยทุกคนฉลามมันจะทุบกระจกมาจริงเหรอเห็นไหมดูดิมันจะทุบจริง ไม่นะว่ายมาลูกโอ้ย ไปไปไปตายไปซะถ้าแบบไม่โหดไม่เหี้ยมก็ถอยรอก่อนพี่ก่อนเองน้องใครไม่ไหวหลบก่อนเลยใครไม่ไหวหลบก่อนเลยนี่ สบายอุ้ยโอ้โหลงน้ำจริงหาสมบัติในนี้ให้เจอสมบัติอะไรวะอุ้ยฉลาม ว่ายสวนได้ปะน่าจะว่ายสวนได้นะนี่ไงเอื้อนี่ไงโดนไปก่อนเลยอุ้ยแล้วมัน อ๋อเอ้ยแล้วมันให้เราเล่นโคตรไกลเลยอะให้เราเริ่มไกลเกินอย่างน้อยให้เริ่มตรงหน้าประตูก็ได้อุตส่าห์ผ่านด่านนี้ไปแล้วอะไรวะไปเพื่อนเร็วๆอย่าช้าอย่าช้าโอเคมาใหม่อีกหนึ่งทีมันบอกว่าให้หาสมบัติใช่ไหมสมบัติคืออะไรล่ะสมบัติอะบอกมาได้ไหมว่าสมบัติคืออะไรฉลามฉลามมาไหมห้องนี้ชัวร์ ไม่มี Let's go ไม่มีนี่ไงสมบัติเจอแล้วสมบัติอะไรวะนี่ไง checkpoint ด่านต่อไปหาโอ้ห้ามโดนไอ้สาหร่ายพิษนี่ด้วยเหรอไม่บอกไง ไม่รู้เดี๋ยวแล้วสมบัติว่ายน้ำลง ว่ายน้ำลงเมาสมบัติโอเค โอ้โหแล้วเกิดมาพร้อมกับตัวนอนลุกขึ้นมาเพื่อนไหนขอคุยด้วยหน่อยมีอะไรให้คุยอีกไหมไม่มีเหรอโอเคมองไปที่ วงกตแพนด้านะแล้วก็หาอะไรอะปีนขึ้นไปบนต้นไม้โอเคเฮ้ยโอเคสบายสบายเก็บแพนด้าใช่ไหมมันให้เก็บแพนด้าไม่ใช่มันให้ไปไหนไม่รู้นี่ไงปึ๊บ ปึ๊บลงทางไหนอะลงไปแบบโดนอันนี้เลยได้ไหม ปึ๊บว้านี่ไง checkpoint พอดีเป๊ะ ขอบคุณที่กรุณาแล้วก็ออกทางนี้ได้อย่าง easy โอเคถึงแล้วอันนี้มันทางเริ่มปะเนี่ย เราออกไปแล้วเราเจออะไรอะเฮ้ย ไม่เจออะไรแต่มีที่ safe zone ให้ที่ save ขอบคุณครับ เขาวงกตเหรอเขาวงกตตัวอะไรอะมีตัวอะไรวิ่งไล่ตามปะไม่มี ขอดูหน่อย จะต้องแบบหาทางที่ดีสุดทุกคนจ้าเอเอผมออกตันอีก จ้าเอผมว่าแถวนี้แหละผมว่าแถวนี้แหละผมว่าเราเดินมาไกลอยู่นะ เอาไอ้นะ ทางตันโห เดินมาสักไกลเพิ่งรู้ว่าจุดหมายไม่มีอะไรเลยเจ็บ นี่ไงในสุดก็เดินมาเจอ ขอบคุณ นี่คือ Zookeeper ครับนะคุณสามารถ skip stage ได้ในการเปิดประตูทางขวา อ๋อ หรือจะไม่ก็ได้แล้วแต่ ในการผ่านบ่อจระเข้นะโอ้โห ถ้าเราไปทางนี้มันจะไปไงไปไม่ได้ เราต้องผ่านบ่อจระเข้ โอ้โหแล้วผมเป็นคนที่โคตรจะเกลียดจระเข้เลยทุกคนแบบ ผมไม่ได้ไม่ชอบนะแต่ว่าผมเกลียดมันอะอย่านะเพื่อนเอ้า เอ้า ไอ้จระเข้มันตัวใหญ่ด้วยเอ้า โว้แล้วถ้าเราลงไปในน้ำคือเราตายใช่ไหม อ๋อโอเคมันไม่ได้มีแอนิเมชันอะไรใช่ไหม โอเคโอ้โหแล้วอันนี้มันโดดได้ไหมเนี่ยเอ้าโอเค เฮ้ยสบายเหมือนกันเนี่ย โอเค easy ไปต่อครับ ยีราฟ ค้างคาว โอเคทำค้างคาว ต้องทำอะไร กระโดดขึ้นก่อนเลยอันดับแรกโหโดดถึงไหมเนี่ย เอ๊บโอ้โหมันจะโดดไงวะ เอ๊บโอ้โหมันโดดได้ไงวะเนี่ยเอ๊บโอเค ค้างคาวเอ๊บโอ้โหแล้วอะไรอะ นั้นแบบทำค้างคาวของแท้โอเคครับ ผ่านมาได้อย่าง สบาย ลงน้ำอีกแล้วไม่ชอบน้ำเลยอะ รู้สึกเหมือนจะมีแบบ จระเข้มาตลอดเวลาซึ่งเราไม่ชอบจระเข้ โอ้ยขึ้นมาแล้ว สบายมากนายผ่านเขาวงกตมาได้อย่างดีเลยนะต่อไปนายจะต้องว่ายน้ำแล้วโอ้โหว่ายน้ำ ว่ายน้ำกับใคร นี่ไงว่ายน้ำมาเลย หึมดึม ว่ายน้ำหาอะไรระวัง jellyfish ด้วยก็คือแมงกะพรุนนี่เอง โอเคแมงกะพรุนมันว่ายขึ้นว่ายลงใช่ไหมอึบอึบอึบอุ๊ยอะไรมันหล่นลงมาวะ อุ้ยใครเป็นไรอะไม่นะอย่าเพิ่งตายนะเพื่อน ว่ายน้ำไปก่อนด้วยกัน นี่ไงถึงแล้วโอเค โอ้ยกว่าจะผ่านมาได้ เจอนกเพนกวิน2ตัว แล้วก็ต้องเดินผ่านภูเขาเพนกวินเจอกับหมีโคอาล่ามาร์ มันก็ไม่ได้ยากนะ แล้ว ไม่ได้ยากตรงไหนวะก็ยากอยู่นะเนี่ยไป ไป นี่ไงไปโอ้โห คือ ชืบอย่างเงี้ยสบายมากมาไงพี่ โอเคต่อไปอะไรเนี่ย watch out for flying banana หากล้วยเหรอ หากล้วยที่บินอยู่ ระวังกล้วยตกบนหัวมันบอกระวังกล้วยตกบนหัว ระวังกล้วยตกบนหัวอุ้ยถึงได้ไงวะเนี่ย อุ้ยผ่านได้อย่างสบาย เอาละนายต้องเข้าไปในกรงที่มีกอริลลานะ กรงที่มีกอริลลาพูดซะฮัลโหลพี่อุ้ยเฮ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 ้ยใจเย็นดิพี่เฮ้ยใจเย็นใจเย็นเย็นไม่นะหูยขึ้นทันได้ไงวะ ขึ้นทันได้ไงครับเนี่ยฮะ ไม่รู้เหมือนกัน โอเคต่อไปกันเลย next stage อะไรเนี่ยม้าเหรอ มันจะต้อง รีบไปที่ คาเฟ่อะไรสักอย่างหนึ่ง Bird House โอ้โห อาจจะต้องขึ้นไปบนนั้นเหรอวะนะโอ้แล้วเสียงเป็นไร เสียงก็ไม่ค่อยจะสบายทุกคนช่วงนี้ก็อากาศเปลี่ยนแปลงก็ อย่าลืมกินยาดูแลตัวเองด้วยนะคน โอ้โหแล้วขึ้นไปบนโน้นโคตรจะสูง โคตรจะไกล โคตรจะสูงโอเคทุกคนฝากประชาสัมพันธ์นะช่วงนี้ก็ช่องเราใกล้จะถึง 2,000 sub แล้วทุกคนก็ช่วยๆกันกด subscribe ให้หน่อยนะครับขอบพระคุณครับเราจะ 2,000 sub ไปก่อนปีใหม่ด้วยกันทุกคนโอเคช่วยกันกดหน่อยนะ Let's go ไปกันต่อฮึบ โดดโดดให้ถึงอุ้ยถึงได้ไงวะ ถึงวะ ถึงวะ อึ๊บ อึ๊บ โอ้อันนี้มันเนินสูงวะเนี่ยอุ้ยมันเกาะได้ด้วยอึ๊บ ถึงที่ save แล้วโอ้โหขอบพระคุณครับที่ save ถ้าไม่มีพี่นี่คงสิ้นไปแล้วอุ้ยโอ้โหทำไมอยู่ๆมันเลื่อนเลี้ยวซ้ายเองล่ะมันจะทำให้เราตายเหรออุ้ยผ่านแล้ว ยินดีต้อนรับสู่ กรงฮิปโปนะมันจะดีมากถ้าคุณวิ่งเร็วแหละอ้าวไอ้บ้าเว้ยโอ้โหนี่ก็เร็วเกินโอ้โห วิว วิวมาดิมาดิมาดิ มาดิโหวิ่งเร็วมากวิ่งเร็วมาก วิ่งเร็วมากวิ่งเร็วมาก ถ้าเราลงไปในน้ำอ่ะก็คือตายใช่ปะ ลองไหมอย่าเลยอย่า อย่านะอย่านะ ถึงแล้ว โอ้โห easy มาก โอเคหมดเวลาแล้วต้องเข้าไปในกรงเสือที่หิวโหย กรงเสือที่หิวโหย หา เร็ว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 โอ้ยโอ้โหมันวิ่งตามตูดมานี่ดิเพื่อนเพื่อนมานี่ดิ มานี่ดิอุ้ยฮือฮือฮือโอ้โหโดนกัดเกือบตาย แมงมุมเหมือนเนี่ย หา โอ้โหต้องเดินเข้า กรงแมงมุมอีก แค่นั้นก็จะตายหายแล้ว อึ๊บเรียบร้อยตายไปก่อนหนึ่งผมรู้สึกว่าเราต้องไปทางซ้าย เพราะทางขวามันมีแมงมุมอยู่หนึ่งตัว มันอาจจะกัดผมได้ถ้าเราไม่ระวัง นี่เราก็ต้องไปทางขวา ต้องไปทางช่องนี้ทุกคนเพราะว่าทางนั้นมันมีแมงมุมนะ ฮึบ ฮึบ อึ๊บนี่ไง easy ว่ะ เชฟเชฟสบายมาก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 เป็นไงล่ะ โอ้ทำอะไรวะเนี่ยค้างคาวอีกแล้วเหรอ โอ้ยโอ้ย อย่าเพิ่งตกนะอย่าเพิ่งตกนะ เอ้ย รีบโดดไปไหนโอเค checkpoint อีกหนึ่งอัน นี่ไงโดดอุ้ยโหมันโดดสูงจังวะอ๋อมันเป็นที่เด้งนี่มาใช่ไหม หึง ดึงนี่ไง ดึงดึงเห็นไหม ฮึบใช่เปล่าไม่รู้ มั่วไปงั้นแหละ โอ้แล้วทำไมมันเลี้ยวอ่ะ โอ้โห ทำไมมันเลี้ยววะอ้าวถึงดีทุกคนไม่ถึงดีอึ๊บโอเค โอเคถึงแล้วโอ้โห เอาละระวังงูด้วยนะทีนี้อ่ะระวังงูนี่วิธีดูงูทุกคน ดูสูงสูงแล้วเดินเลย เดินอุ้ยโอ้โหมันเร็วจังวะมันจะมากินเราละ โอเคถึงแล้ว easy ฮึบ ขอบคุณครับโอเคเอาเรือไปแล้วก็ว่ายผ่านน้ำไปนะว่ายผ่านน้ำพายผ่านน้ำหรือเปล่าใช่โอ้ย โอ้ยขอเรือหน่อย ขอเรือหน่อยดิเออ ไป let's go เอ็นี่พายเรือไม่เป็นเอ็นี่พายเรือไม่เป็น อ๋อถ้าคือเราว่ายน้ำไปไม่ได้นะมีจระเข้นะทุกคนกำลังว่ายพายเรือไปตามเราแล้วเฮ้ยเรากำลังพายเรือตกเหวปะเนี่ย กำลังพายเรือตกเหวหรือเปล่า ฮะ พายเรือตกเหวหรือเปล่า พายเรือตกเหวหรือเปล่าโอ้ไม่นะ ไม่นะ ยังดีที่รอดมาได้ ผมว่าห้ามว่ายโดนใบบัวแน่เลยถ้าว่ายโดนนี่น่าจะตายนะดูจากทรงแล้วทุกคนจริงไหมเออห้ามพายโดนใบบัวไม่งั้นสิ้น พายเร็วกว่านี้ได้ไหม ผมอยากพายเร็วกว่านี้ พายไม่ได้อ่ะความเร็วสูงสุดอยู่ที่13แค่นี้แหละเร็วสุดแล้วอ๋อแล้วเราพายมาถึงเหวอีกอันหนึ่ง ไม่นะ ไม่นะเรากำลังจะตกเหวอีกแล้ว ให้มันไกลจังวะ ไป คือ เหลืออีกเหวหนึ่งหรือเปล่า น่าจะเหลืออีกหนึ่งเหวโอเคเราว่ายมาถึงอีกหนึ่งเหวทุกคนโอ้โหสบายมาก สบายมากเรากำลังจะถึงท่าเรือ เรากำลังจะถึงท่าเรือ นี่ไงมาถึงท่าเรือแล้ว โอ้ย การเดินทางนี้มันช่างแสนยาวไกล โอเค ขอบคุณครับสำหรับเรือมีอะไรอีกพี่ อะไรเนี่ยมันบอกว่า อะไรอะไปข้ามเดินข้ามสะพานเหรอเดินข้ามสะพานที่หัก นี่ไงสะพานที่หักเดินทางนี้ได้ปะ ได้ไหม เฮ้ย เฮ้ยผมบั๊กอ้าวไปโกงซะแล้วไง อันนี้เราไม่ได้ถือว่าโกงใช่ไหมทุกคน เราถือว่าโกงวะ เราโกงไหมอย่างเงี้ยฮะดูดิ ไม่ได้โกงนะเออ เราก็เดินธรรมดาเนี่ยเราก็เดินธรรมดาเลยเนี่ยฉากเนี้ย เราก็เดินบนเชือกไงเออเราไม่ได้โกง เราก็มาถึงเส้นชัยเรามาถึงอีกฝั่งหนึ่งได้ไงวะเนี่ยฮะเอ้ยเออ ไม่ถือว่าโกงนะอย่างเงี้ยเออจริงไปเถอะ อะไรเนี่ยเลือกท่อซ้ายท่อขวาท่อขวาท่อกลาง อุ้ย ถูกด้วย อะไรวะถูกเฉยอู้เจอเต่า เจอเต่า อึ๊บ อึ๊บอึ๊บอึ๊บนี่ไงโดดแบบรวดเร็วโดดแบบรวดเร็วโดดแบบรวดเร็ว ใช้ความสามารถในการเล่น obby มาทั้งหมด 1,000 ด่านนี่ไงเรียบร้อยห้องนี้มันจะเป็นห้องที่ แข็งมากแล้วก็ลื่นมากนี่ไงโอ้โหพูดไม่ทันขาดคำ อุ้ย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 โอ้โหลื่นลื่นลื่นจริงลื่นจริง โอ้ สบายมากโอ้โหแล้วดูมันให้กระโดดช่องแค่นี้อึ๊บ อึ๊บเรียบร้อยตายไปดิ มันจะกระโดดได้ไงวะอึ๊บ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 โอ้โหเรียบร้อยตายเลย ดูทุกคน จับตาดูไว้เราจะโดดทีเดียวฮึบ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 อึ๊บอึ๊บอึ๊บหุย ทำได้ไงอ่ะไม่น่าเชื่อ อะไรเนี่ยฉันไม่อยากจะเห็นหมีอยู่ในห้องกรงนั้นนะ มีหมีอีกไหนอะมา วิ่งมาเลยไอหมีไอหมีวิ่งมา โอ้ยไอหมีวิ่งมาแล้วโอ้ไอหมีสองตัวไอหมีสองตัวไม่นะ มาดิ มาดิอู้สามตัวเลยเหรอวะก็น่ารักเลยนะหมี โอเคถึงหรือยังทางออก นี่ใช่ไหม นี่ใช่ไหมทางออก Roblox Zoo Secret Security Bunker โอ้ยโอเครีบไปเปิดประตูบังเกอร์ซะแล้วก็ไปกดปุ่ม Emergency ในทางออกนะโอ้โห Emergency อะไรวะเนี่ยฮะ ปึ๊บโอ้โหเราโดดสูงแต่เมื่อไหร่ เราโดดสูงแต่เมื่อไหร่อึ๊บโอเค อึ๊บ เราไปกดปุ่มฉุกเฉินเพราะว่าคือมันก็ไม่ได้โดดมันก็ไม่ได้โดดใกล้ๆนะบอกเลยว่ามันก็โดดไกลอยู่นะมันก็โดดยากอยู่นะเกมเนี้ย อึ๊บโอเคโอเคอึ๊บโอเค โอ้ยเสียว อึ๊บอึ๊บอึ๊บโอ้โหตายก่อนอึ๊บ อึ๊บ พะชับ ในการกระโดดนี่มันจะต้องเมมใช่ไหม ตายสิ้นซะ สิ้นซะ สิ้นซะโดดไป10 ล้านรอบ ตายทุกรอบดี ดีตายซะอึ๊บมาเด้ อึ๊บมาเด้ อึ๊บมาเด้โหแล้วเสียงโอ้อะไรยังไม่ได้ทำอะไรเลยแล้วเสียงคีย์บอร์ดคือดังมาก โอ้โหจะคือ check เอ้ยถึง checkpoint ได้ checkpoint เฉยขอบคุณครับที่กรุณาที่ ดูแลเราเป็นอย่างดีขอบคุณที่ช่วยเหลือกันงั้นนี่เราสิ้นแล้วนะเมื่อกี้ เดินไกลเกิน โอเคไป โอเคไปโอเคไป let's go let's go let's go ถึง โอเค ประตูมันล็อกอยู่อ่ะ กูต้องหาทางออกอื่น ไม่ได้ออกดีทางนี้ใช่ไหม นี่ไง ทางอะไรอีกอะโอ้โหแรงอีก ลมแรง อึ๊บโอเค โอ้ยลมแรง เห็นนี่ไง โอ้ยไอคนดูสวนสัตว์มันหลับทุกคนดูดิ มันหลับอยู่อ๋อ ยังไม่จะกดเลย ต้องกดก่อนไม่ใช่เหรอไม่จะกดเลยโอเคเราก็ออกมาทางประตูสวนสัตว์ได้อย่างเรียบร้อยแล้วกันนะนี่ เฮ้ย จีดึง จบแล้วหรือเปล่าจบแล้วดิ นี่ไง Collect the you winner well done ทำได้ดีมากทุกคนโอ้โหเป็นไงทุกคน แล้วเราก็ผ่านไปที่เรียบร้อยนะในการหนีออกมาจากสวนสัตว์ที่นี่ทุกคนนะโอ้โห อย่างมันโอเค สำหรับวันนี้ก็ต้องจบกันไว้แต่เพียงเท่านี้ทุกคนโอเคอย่าลืมที่ผมบอกแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะจ๊ะจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่ผมกำลังตั้งใจทำอยู่นะจ๊ะโอเคสำหรับวันนี้ทุกคนฝันดีปีกระตูดไว้เจอกันใหม่ part หน้าหรือเกมหน้าหรือว่าจะเป็นเกมอะไรก็แล้วแต่บ๊ายบายจุ๊บๆ